ด้วยหน้าตาที่เป็นเสน่ห์ของเธออันนี้นะครับผม นะนี่แหละครับก็เป็นเหตุทำให้เธอเนี่ยโด่งดังมากแล้วคนจีนก็แอนตี้เธอแบบว่าว้ายอีบ้านี่ไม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 ่โวยวายโวยวายกันใหญ่เลยนะครับและสุดท้ายเธอก็เลยต้องออกไปนอกประเทศไปอยู่ที่นิวยอร์กแทนเลยนะครับนี่นะครับเพราะว่าความมั่นใจของเธอเกินเหตุนะครับก็เป็นเรื่องขำๆของผู้หญิงหนึ่งคนในเมืองจีนที่เล่าให้ฟังนี่ดูภาพเธอไหมสวยปะล่ะ นึกภาพนะเธอสวยกว่าหมวยเล็กอีกนะเห็นไหม สวยมากกันดูสิดูคิ้วเธอสิดูดั้งเธอสิดูฟันเธอสวยงามเพียบพร้อมนะ นะครับนั่นแหละครับนี่นะครับก็เป็นเรื่องขำๆโจ๊กๆที่แบบมาจากเมืองจีนและเป็นเรื่องจริงนี่นะครับเหตุนี้เกิดขึ้นเมื่อเดือนตุลาก็คือช่วงนี้แหละช่วงต้นเดือนนี้เองนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่มีความมั่นใจนะและอยากจะโพสต์ข้อความบนอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับมันไม่ใช่เรื่องผิดนะครับก็เพียงแต่ว่าเราต้องเชื่อมั่นยึดมั่นจุดยืนของตัวเองนะว่าเรามั่นใจจริงๆนะครับผมอะไรอย่างนี้นะครับไม่แน่คุณอาจจะโด่งดังเหมือนเธอก็ได้และอาจจะต้องไปต่างประเทศเหมือนเธอก็ได้นะครับประมาณนี้นะครับใครก็แล้วแต่ที่มีความมั่นใจตัวเองเก่งตัวเองดีตัวเองเจ๋งก็มาโชว์รายการได้นะครับไม่จำเป็นต้องโพสต์อินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับผม สำหรับช่วงหน้าเนี่ยเป็นช่วงของการเล่นเกมครับคุณผู้ชมคนไหนต้องการจะเล่นเกมก็โทรเข้ามาที่หมายเลข 029605088 และ062 0เอาใหม่ 029605022 นะครับนะเราก็จะพร้อมเปิดสายแล้วเล่นเกมอยู่ซึ่งเกมวันนี้ก็เป็นเกมผ่านการตอบเหมือนเดิมและหัวข้อ SMS ก็คือสเปคของคุณเป็นอย่างไรจะเป็นเหมือนเธอหรือเปล่านะครับก็ส่งมาได้ที่หัวข้อ SMS นะส่งมาได้ที่ SMS หมายเลข 4247276 นะครับช่วงนี้พักสักครู่ นะ
คือถ้าวันไหนไม่ทำลายข้าวของ
หมวยเล็ก
ถืออยู่ดีๆหลุดสึงอ่ะ
เธอหยุดไปหนึ่งวันมาที่เธอทำอะไรเข้าของบริษัทของช่องเลยนะเนี่ย
น่ารักมากไม่มีอะไรหรอกถือมาจากนั้นแหละไม่ให้ใครหรอกไม่ใช่ของขวัญอะไรเอาไปเก็บก่อน
ครับผม
อ้าวเบสเป็นไงครับ
เป็นพ็อป
ครับ
เปลี่ยนรองเท้ามา
ไปเปลี่ยนรองเท้ามาแล้วเห็นไหมน้ำท่วมจริงๆ คือเท้าอับมากไม่ไหวแล้วคุณผู้ชม
อันนี้เอาไปถอดไว้ข้างหน้านี่ป่านนี้
ถอดไปแล้ว
สุนัขหน้าบ้านตายแล้วมั้งเนี่ย
ตายหมดทั้งบ้าน
นะ
มาขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วง
ของป๊อกเด้
ป๊อกเด้ งเด้งซ้ายเด้งขวาเด้งหน้า
งอ้าวสามเด้งขวา เด้งหน้าเด้งหลังเด้งพร้อมพร้อมกัน
เด้ง
เด้ง
เด้งเด้ง
เด้งเด้งเด้ง
เด้ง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 
เด้งเด้งเด้ง
เด้ง
เด้ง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 
คือไม่ส่งสัญญาณเลย
ตดใส่ฉันทำไม
เบสอะไรเนี่ย
โอ้ย
เอาพูด
อะไรครับก็เป็นช่วงที่เราจะได้เล่นเกมกันนะครับก็สำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะเล่นเกมกับเราก็โทรมาได้ที่
ค่ะ
029605022และอีกเบอร์หนึ่ง 029605088 นะ
ค่ะ 5088 นะ
ไม่มีใครช่วยโทรมาได้เลยนะคะคุณผู้ชม
ครับ นั่นแหละ
รอเล่นเกมอยู่ระหว่างรอนะเรามาดู SMS กันดีกว่าว่าคุณผู้
yeah
ครับ
ชมเนี่ยมีแฟนสเปคของแฟนเป็นยังไงบ้างสเปคนะคะ
มีสเปค แบ็คนะดูสเปคกันดีกว่าครับคนแรกอะไรเอ่ย
สเปค รอ
รอ
รวย
รวยนี่
รวยใส่ดี
นิสัยดี
เพราะ
เพราะ
เพราะหนูสวย
หนูสวย
หนูสวยหนูสวย
เลิศเลิศเลิศ
กล้ามาก
หนูสวยดูหน้าตาดีหน้าต ดีดูสวยดูสวย
ก็มา
อ่า
ขาวสวยหมวยเอ็ก
หมวย X อ่
มา
อ่
า
ติดต่อมาได้
าคุณเบียร์นะครับ
ครับ
อะไรอีกเนี่ย
อะไรอีกอยากได้ผู้หญิงทำงานเก่ง
อยากได้ผู้หญิงทำงานเก่งๆ
อ่า
แสดงว่าจะไม่ทำงาน
ๆ
แน่เอง
ให้ผู้หญิงเลี้ยง
จะเกาะผู้หญิงกิน
จะเลี้ยงลูกจะเลี้ยงลูกไงแล้วให้นมลูกเองอะไรอย่างงี้
ตอนนี้นะเขาเปลี่ยนแล้วนะ
เปลี่ยนอะไร
เขาให้ผู้ชายเป็นคนซักผ้าดูแลลูกแล้วตอนนี้
อ่ะแล้วผู้หญิงทำอะไร
ใช่ไหม
ผู้หญิงไปทำงานแล้วหาเงินเลี้ยงผัวเลี้ยงสามี
ผู้หญิงไปทำงานหาเงิน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรา
ไม่เป็นไรเลี้ยง
คำไทยคำไทยคำไทยคำ
หวย
อืม
โบราณ
ชอบนักกีฬาอยากได้เป็นแฟนค่ะ
อ่
อ๋
คอมเมนต์มาเลย
า นักกีฬาแบบไหนล่ะ
อกีฬา
ตีกบ
เออเอากีฬาลีลาดไหม เอวจะแบบว่า
เอลวิส
ลีลาดเอวจะพริ้วมากอะไรอย่างเงี้ย
พลิ้วหน่อย นะ
คือจะเข้าจังหวะได้ดี
ครับ
อ่ะ
ชอบสาวแว่นครับ ชอบ
อ๋อแพ้สาว
นี่ใส่
สาวแว่น
แว่น
แว่น
นะ
อ่ะคาราบาวมาอีกแล้วเขาส่งสัญญาณมาอีกแล้วนะครับอ่ะ
เขาบอกโทรศัพท์
โทรศัพท์มาแล้วอ่ะโอเครับโทรศัพท์ดีกว่าเหมือนเรียกรับโทรศัพท์เลย
สวัสดีค่ะ
อ่ะเรารู้แล้ว
ค่ะชื่ออะไรคะ
อ่ะคุณหนุ่มแมนคุณหนุ่มแมน
อ่ะเล่นอะไรเลยกัน <laughs> เสียงเราคุ้นมาก
คุณหนุ่มแมน
มาคุณหนุ่มแม่เล่นเกมกัน
พร้อมเล่นเกมไหม
มารู้แล้วเล่นเกมดีกว่า
เกมชื่อเกมผัดกันตอบนะครับก็จะผัดกันพูดคนละหนึ่งรอบ
นี่คุณหนุ่มแมนฟังเขาให้เล่นเกมไม่ต้องจีบนะช่วงเนี้ยเดี๋ยวหลังไมค์
ถ้าจะจีบหลังไมค์นะคุณหนุ่มแมน
เล่นเกมก่อน
อะอะไรนะ
ค่ะ
เขาลอยหนุ่มแม่เขาลอยยิงอยู่เธอก็ไม่เปิดโอกาสให้เขายิงสักที
เมื่อวานน่ะนอกใจก็นอกใจไปทีหนึ่งละ
เดี๋ยวเรามีพยานนะเอามีพยานไหม
ใช่ไหมสองคนนี้เป็นพยานไหม
เรามีพยานเรามีพยาน
มาพยานมาเร็วมาเร็ว
มาพยานมา พยานที่ยอมเข้ามา
มวยมินิไม่ยอมเข้ามาแล้วคุณหนุ่มแมน
เออ
มาเล่นเกมดีกว่า
เออ
อ่ะเล่นเกมดีกว่า
ไม่จีบหลังไมค์
นะครับเกมวันนี้ก็เหมือนเดิมผัดกันตอบซึ่งหัวข้อเราจะได้ในวันนี้ก็คือ เกมผัดกันตอบเหมือนเดิมนะครับเหมือนในที่เมื่อวานแต่ว่าหัวข้อวันนี้คืออุปกรณ์บนโต๊ะอาหาร
ค่ะ
อะไรที่มันอยู่บนโต๊ะอาหาร
ค่ะ
นะครับคุณหนุ่มแมน
ฉันรู้ว่าฉันโดนอีกแล้วแหละวันนี้
อะไรที่มันอยู่บนโต๊ะอาหารได้หมดเลยนะฮะผัดกันต่อกับหมวยเล็กเพราะรู้ว่าหนุ่มแมนคุณหนุ่มแมนจะได้กันรู้
ฉันโดนเล่นเขาอีกแล้ว รู้
อะไรนะครับ ได้หมดได้หมด้เอาอยู่บนโต๊ะได้หมด
ได อะไรที่อยู่บนโต๊ะอาหาร
ใช่กติกาเหมือนเดิม นะอะไรครับ หมวยเล็กอยู่บนโต๊ะอาหารปะ
ไม่ใช่หมูหั่น
<laughs>
ให้ไปอยู่ทำไม
อยู่ใจแมนครับ
ปิ้
พอเธอเล่นเกมดีกว่าค่ะ
ว
<laughs> เล่นเกมดีกว่านะครับเดี๋ยวให้คุณหนุ่มแมนเริ่มก่อนนะครับ
ไม่เดี๋ยวเราอธิบายก่อนถ้าเกิดว่า ผู้ชมทางบ้านชนะจะได้เสื้อนี้ไปถ้าเกิดว่าพิธีกรแพ้วันนี้จะต้อง
ได้ ก็คือผู้ชนะนั่นเอง
อมลูกอมแล้วทำหน้าที่เซ็กซี่ที่
ไหน
นี่นี่นี่
เปรี้ยวและเซ็กซี่ที่สุด
ไหนดูลูกอมเซ
เรามีบทลงโทษ
เรามีบทลงโทษ
แต่ได้หมดเลย
โอ้ยไม่จบ
คุณหนุ่มแมนเล่นเกมค่ะใจเย็น
มา
นี่นี่นี่
ใจเย็น
เริ่มอันนี้นะรู้กันนะ
บทลงโทษของเรา
เรามีลูกอม
เดี๋ยวใครพิธีกรแพ้โดนทำโทษ
เปรี้ยวๆเนาะ
เปรี้ยวเปรี้ยว
คุณหนุ่มแม่เริ่มนะ
ระวังเริ่มเลยคุณแม่ครับ จาน
แก้ว มีด
ตะเกียบ
ที่รองแก้ว ที่รองจาน
หนึ่ง
แจกันดอกไม้
ดอกไม้ไงดอกไม้
อะไรดอกไม้ไปแล้ว
ก็มีใจกันแล้วก็ต้องมีดอกไม้ไงถูกแล้ว
ผลไม้ปลอม
ผลไม้ปลอมอ่ะ
ฮะ
ผลไม้จริงผลไม้จริง ก็ถูกต้องถูกแล้วไง
อะไร นี่เธอจะก๊อปฉันหมดเลยใช่ไหม
ถูก
อะไรดีอ่ะ
อ่ะแล้ว
เดี๋ยวผ้าปูโต๊ะ
อ่ะ
มีดไปแล้วแพ้
มีซ้ำ
อะไรซ้ำอีกแล้วโอ้
แพ้
ยคุณแม่ซ้ำ
มีดไปแล้ว
มา
วิ่งไปแล้ว
อะไรนะ
นะ
แพ้นะคะคุณหนุ่ม
คุณแมนแพ้อีกแล้ว
ไม่เมื่อกี้คุณหนุ่มแมนมีบอกว่าข้ามด้วยนะ
แมน ไม่มี
ใช่ปะ
ข้าวข้าว
เอาข้าวอ๋อได้ยินว่าข้าม
คุณแมนไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเล่นใหม่นะ
ขอบคุณค่
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
ะสวัสดีค่
สวัสดีคร
ับ
ั
ะ
บ
เนื่องจากหมวยเล็กชนะ
เพราะฉะนั้น
ก็เป็นพี่แม็กต้องกิน
ไม่เกี่ยวนาฬิกานี่อย่าเพิ่มสิ
ลูกอมแทน
รอเผื่อมีอีกสาย
ไม่พี่แม็กต้องกินไปอ่ะอีก
ไม่
รอแม้
สายก็ได้
เพิ่มรออีกสายก่อน
เผื่อมีอีกสาย
อีกสายก่อนอีกสายก่อนแอร์
อยากมีหนุ่มต่างชาติเป็นแฟนวู
ว้า
นี่เอา
้
ว
ไปคอมเมนต์ บงบรอบ
ปัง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 นะ
บอกจะลงเลยจริง
อะไรอย่างเงี้ย เนี่ย
เนี่ย
เรียนเก่งเรียนดีค่ะ นี่เป็นเด็กเป็นแบบว่า
ครับ
ห่วงใยอนาคตของตัวเองนะต้องเรียนเก่งเรียนดีไว้ก่อนนะฮะ
ค่ะ
มีอะไรอีกนะส
เมื่อกี้ดูแต่เราพูดไม่ทันเราเห็นอยู่
เปคก็มีหลากหลายนะ ดูอะไร ว่า
หล่อรวยแต่โง่
รวย
จะได้หลอกได้ไง
เฮ้ย ใช่เลยอ่ะ
เอาคนฉลาดหลอกไม่ได้อะไรอย่างนี้
เอาขอรวยขอหล่อขอรวย
หลอกตังค์มันมาหมด
แสดงว่า คนที่ส่งมาต้องไม่สวย
ต้องไม่สวยอ้วน
ดำเตี้ย
ดำเตี้ยแขนใหญ่ขาใหญ่ เออขาต้องสนุก
อันนี้เป็นคนหรือเอเลี่ยน
นี่ขอแค่เข้ากับเราได้
เข้าได้ทุกคนแหละ spark กันแล้วว่า
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะยังไง
ไม่ใช่คุยกันได้ทุกคนแหละ
อ๋อ เข้าใจกันได้ทุกคนอ๋อ
อ๋อ
คิด
โอเค
เปรี้ยว
เธอยังไม่ลงโทษเลย
แอบกินในรายการได้ยังไง
แล้วหน้าเซ็กซี่
หน้า เปรี้ยว
น้ำตาไหล
อ๋อเปรี้ยว
อ๋อ
แล้วแอบกินระหว่างจัดรายการตกน้ำหน้า
ไม่
แต่คิดว่ามันเปรี้ยวจริงๆ
อะไร
เมื่อกี้กินสีเหลืองมันไม่เปรี้ยวอันนี้กินสีม่วงแบบ
หน้าไม่น่าเกลียดมาก
อ๋อ
เดี๋ยวเสียงเธอร้องนี่มันกระเส่ามากเลยนะเบส
น่าซิสัน จัดไม่ไหวแล้ว
คุณผู้ชมดูหน้าเบสสิดูหน้าเบส
พี่ไม่ได้แกล้งเหรอ
เจ็บตัว
อ่ะพอแล้วมา
มันเป็นลูกอมอะไรเนี่ยมันเปรี้ยวมากเลย
หมดฤทธิ์แล้ว
มันเปรี้ยวก่อนแล้วค่อยหวานเนาะ
สีม่วงเปรี้ยวจริงๆจริงๆไม่รอเล่นอ่านต่อ
อ่ะต่อ
ตาโตหน้าใส
นี่เขายังทำหน้าที่ต่อนะยังทำหน้าที่ต่อ
ชอบผู้หญิงผมสวย
อ่ะ
แต่กระสังมาก
ผมนี่เธอนี่เป็นไม้กวาดปะเนี่ย
ไปตัดไม้กวาดมาแปะหัว
อ่ะเรารออีกหนึ่งสายนะครับโทรมาเล่นเกมกับเราได้เลย
ค่ะ
ที่ 029605เอ๊ะถูกไหม
เนาะ
ถูก
9605022และ9605088
ใครอยากจะเห็นพี่แม็กทำหน้าเปรี้ยว
ครับ
เปรี้ยว
เซ็กซี่นะ
เออ
เมื่อกี้น้องเบส
ๆต้องเอาชนะ
ไม่ทำมาแล้ว
สาธิตไปแล้ว <laughs> รีบชิ่งก่อนเลย